สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้ได้นำบทความจากเพจพ่อสอนลูกลงทุน เขียนโดยเสี่ยยักษ์-วิชัย วชิรพงศ์นักลงทุนรายใหญ่ โพสต์ในหัวข้อ การลงทุนมีความเสี่ยงมาก ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด เรื่องราวจะเป็นแบบไหน ไปฟังกันได้เลยค่ะ พอเหตุการณ์ Black Monday ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คือเมื่อประมาณ สามสิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย ดัชนีหุ้นลงวันเดียว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สาเหตุเกิดจากการตั้งโปรแกรมเทรด หุ้นไทยได้รับผลกระทบก็ลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้หนุ่มลูกทุ่งจากอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาที่มีข่าวน้ำท่วมทุกปี ซึ่งซุ่มเตรียมตัวฝึกวิชามา สาม ปี และคิดว่าตัวเองพร้อมใช้วิชาแช่ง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 ให้หุ้นลง ก็เริ่มเข้ามาลงทุน สรุปผลตอบแทนพอใช้ได้ ทีนี้พอคนใกล้ตัวป้ารู้ว่ามีแบบนี้บ้าง ก็เข้ามาลงทุนตาม ผลเป็นไปตามสถิติ คือเข้ามา สิบ คนเจ๊งไป เก้า คน มันมีความเสี่ยงมากๆ เหมือนกับให้เราไม่เคยต่อยมวยอาชีพมาก่อน แค่ซ้อมพอรู้เรื่อง แล้วเราเข้าสนามไปต่อยกับบัวขาว เราจะรอดไหม การลงทุนมีความเสี่ยงมากๆๆๆขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ผลของการที่ป้าเป็นสายมูขี้อิจฉา ก็ใช้วิธีแช่งเหมือนเดิม หุ้นที่ป้าเคยดูดีตอนก่อนโควิด มันอยู่ที่ราคา สามร้อยสิบ เหรียญ ปัจจุบันลงมาเหลือ หกสิบสอง เหรียญ ลงมาถึง ห้า เท่า ตอนนั้นที่ลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ ป้าก็คิดว่าจะสู้แล้ว และยังมีอีกหลายตลาดก็กล้าๆลงมา หุ้นบางตัวที่เคยคิดจะซื้อราคา หกสิบ เหรียญ แล้วขึ้นไป สองร้อย เหรียญ ปัจจุบันเหลือ ยี่สิบ เหรียญ มีเยอะแยะ โดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยี ผลจากโควิด ผลจากสงคราม ผลจากเงินเฟ้อ ผลจากปัญหาเศรษฐกิจ ปาคิดว่ามันเป็นโอกาสมากจริงๆที่สมควรหันหน้ามามอง มาศึกษาซุ่มเก็บวิชา อย่างการลงทุนในประเทศจีน ตอนนี้ข่าวร้ายเต็มตลาด อสังหาริมทรัพย์การเมือง ทะเลาะกับอเมริกา เรื่องเกาะไต้หวัน ข่าวเรื่องโควิดในประเทศ หุ้นถึงลงมาเยอะ แต่ที่แน่ๆก็คือ จีนต้องเปิดเมืองแน่ เป็นข่าวดีใหญ่รออยู่ อย่างที่เวียดนามหุ้นก็ลงมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหมือนทุกอย่างมีข่าวดีหมด การลงทุน การเติบโต เหมือนตอนต้มยำกุ้งเมืองไทยเลย ในไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยุคนายกชาติชาย ที่ดินอำเภอเสนา ที่ท้องนา ราคานิ่งสนิทมานาน ไร่ละ ห้าหมื่น บาท เก็งกำไรจนถึงไร่ละ สามแสน บาท เหตุเพราะมีการปล่อยให้สามารถกู้เงินจากต่างประเทศเข้าไทย ซึ่งมีดอกเบี้ยต่ำ แค่เอามาฝากธนาคารก็คุ้มแล้ว ดอกเบี้ยที่นำเข้ามาเราเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอามาฝากธนาคารเราได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่มีความสามารถคนมีความรู้ก็กู้เข้ามา เลยเกิดการเก็งกำไรอย่างมาก เหมือนในเวียดนามตอนนี้ก็เก็งกำไรที่ดินกันมหาศาล ที่ดินกลางเมืองเล่นจนถึงวาละ สามล้านบาท รัฐก็เข้ามาจัดการ ฟองสบู่เลยแตก ทั้งๆที่ธุรกิจดีมาก การเติบโตดีมาก มีคนไทยเข้าไปลงทุนกันเยอะ ปาคิดว่า น่าจะหันหน้ามาศึกษาหันมามองครับ ใครที่อ่านแล้วงงไม่รู้เรื่องก็อย่ามาคิดลงทุนนะครับ มันเหมือนให้เราไปต่อยกับบัวขาวครับ ส่วนใครมีมุมมองมีความรู้ตลาดต่างประเทศ ก็ช่วยกันแชร์เข้ามาได้ครับ การลงทุนมีความเสี่ยงมาก ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการลงทุนมีความเสี่ยงมาก ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด ทุกท่านมีมุมมองมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร คอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าท่านไหนมีความรู้เกี่ยวกับตลาดต่างประเทศเนี่ย ก็เข้ามาแชร์ความรู้กันได้นะคะ เพื่อนๆที่รับฟังตรงนี้จะได้มีความรู้ไปด้วยเนาะ วันนี้จิมลาไปก่อนอ้อก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 งถ้ามีอะไรอัปเดตท่านจะได้ไม่พลาดค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ